iPad Pro อาจเป็นอุปกรณ์รุ่นแรกของทาง Apple ที่จะได้ใช้งานจอ Mini led iPad Pro อาจเป็นอุปกรณ์รุ่นแรกของทาง Apple ที่จะได้ใช้งานจอ Mini led ก่อนหน้านี้ครับ ได้มีข้อมูลว่าทาง Apple กำลังพัฒนาจอแสดงผลแบบ Mini led มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ล่าสุดทางนักวิเคราะห์ที่มีความน่าเชื่อถืออย่างมิงชี่ควาวได้อ้างว่า iPad Pro จะเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของทาง Apple ที่จะได้ใช้งานเทคโนโลยีนี้ครับ โดยมีรายงานล่าสุดระบุว่าทาง Apple จะเร่งนำพาเนลจอ Mini led มาใช้งานครับ เนื่องจากผลการทดสอบในตอนนี้ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้ครับ ซึ่งเครดิตนี้ก็ต้องยกให้กับซัพพลายเออร์รายใหม่ครับ อย่าง Sanan Optoelectronics ที่อาจจะทำให้เราได้เห็น iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว เป็นรุ่นแรกครับ ที่มีจอ Mini led ไวกว่าที่คาดกันก็เป็นได้ครับ ทั้งนี้ครับทาง อี พี Star ยังคงเป็นซัพพลายเออร์หลักในการผลิตจอ Mini led แต่ทาง Apple ครับ ก็ต้องการซัพพลายเออร์เพิ่มเพื่อตอบสนองต่อการต้องการนั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันครับผู้ผลิตแผงจอ Mini led กำลังย้ายจากขั้นตอนการพัฒนาเทคโนโลยีไปสู่การลดต้นทุนต่อหน่วยการผลิตครับ ซึ่งมิชิกัวคาดว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาต้นทุนของจอประเภทนี้จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันยี่สิบสอง จะลดลงเพิ่มอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ สำหรับการผลิตล็อตใหญ่ของแผงจอ Mini led นี้จะเริ่มในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบ โดยมีคำสั่งซื้อเบื้องต้นประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน ชิ้นเลยครับ ไม่แน่นะครับว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะได้เห็น iPad Pro ที่ใช้หน้าจอแบบ Mini led ก็เป็นได้ครับ